ครับกราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสวัสดิ์สมัครพงศ์ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา พูดในฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทย ขอปรึกษาหารือกับประธานในเรื่องของการให้ยุด ให้หยุดถนนเส้น สี่หนึ่งแปดเก้า ยุติถนนเพื่อความมั่นคงปราบ ปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อปี หนึ่งเจ็ด โดยสิ้นเชิง เพื่อรักษาไว้ซึ่งผืนที่อนุรักษ์ป่าไม้ อนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วก็การป้องกันการบุกรุกพื้นที่เทือกเขาหลวงที่ยั่งยืน ถนนเส้นนี้ปัจจุบันเนี่ย ซึ่งได้ เมื่อปี สามหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่ถูกปิดโดยธรรมชาติ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของโขลงป่า โขลงสัตว์ป่าคือโขลงช้างป่า เพราะฉะนั้น ควรจะให้พื้นที่อันนี้ ไม่ควรจะทำถนน ข้ามมาระหว่าง พิปูนกับนกพิตำ เพราะนั้นผู้ประสงค์ดีแต่ปรารถนาร้ายต่อเทือกเขาหลวงเนี่ย วันนี้พื้นที่ตรงนี้มีสัตว์ป่า ที่อยู่อาศัย แล้วก็สัตว์ป่าจากสุราษฎร์มาอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นการทำการแสวงการสร้าง แรง ป่าไม้ กับการทำถนนเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ป่ามันทรุดโทรมมากขึ้น การแบ่งป่าเป็นผืนเล็กเนี่ยจะทำให้ป่าเนี่ย ทรุดโทรมรวดเร็วมากขึ้น สามเป็นช่องทางที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ย บุกรุกป่าเพิ่มขึ้น สี่เนี่ยการสูญ สูญพันธุ์ของสัตว์ป่าจะเกิดขึ้นอย่างเร็ว รวดเร็ว ห้าเป็นพื้นที่รักษาน้ำรักษาป่า ที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นการที่จะ ฟื้นโดย กรมทางหลวงเพื่อที่จะ ให้เป็นถนนเส้นทางของของคนเดินมันสูญเสียงบประมาณเปล่า มันขอร้องให้กรมทางหลวง แผ่นดินเนี่ยหยุดการฟื้นฟูเส้นทางเส้นนี้ แล้วก็ขอให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ยุติเพื่อให้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยสิ้นเชิงขอบพระคุณครับท่านครับ